ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เรามารีวิวเครื่องสูบน้ำนะครับผม ทีมงานเรากำลังเร่ง นี่ครับผมหนองน้ำขนาดใหญ่ครับผมจะทำการขุดลอกงบประมาณ สามสิบกว่าล้านครับผม เจ้าแคทกระบอกน้ำครับผม เจอเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวมาเจอดูครับผมดูความแรงครับผม นี่คือเจ้าแคทครับผม ครับผม เร่งแล้วครับผม ฝากกดติดตามช่องสอประดิษฐ์ช่องประดิษฐ์สีเพชรด้วย นะครับผม เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผมเดี๋ยว เจ้าแคทครับผม สามสองศูนย์ที กำลัง เครื่องสูบน้ำขนาดแปดนิ้วครับผม ไม่ใช่แปดนิ้วครับผมขออภัยพูดผิดสิบสองนิ้วครับผมขนาดใหญ่แล้วครับผมนี่ครับผม เนี่ย เครื่องหกสูบครับแรงมาก ดูการทำงาน ทำการขุดลอก หนองขนาดใหญ่ครับคิวดินประมาณ สองแสนกว่าคิวนะครับผม ทีมงานคุณภาพครับผม จากประดิษฐ์ศรีเพชรครับผม ฝากกดติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ดูครับผม ดูความแรงของน้ำครับผม แรงมากพี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับ เอาครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม เราแคทเวลาครับผม คลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับที่ท่านเข้ามาติดตามรับชม